ธาตุอันตรธานปริวัติปริจเฉทที่ 29 แท้จริง อันตรธานมี5ประการ ปริยัติอันตรธาน คือ อันตรธานการเสื่อมสูญแห่งพระปริยัติหนึ่ง ปฏิบัติอันตรธานัง คืออันตรธานแห่งการปฏิบัติหนึ่ง ปฏิเวทอันตรธานัง คืออันตรธานแห่งการตรัสรู้มรรคและผลหนึ่ง ลิงคะอันตรธานัง คืออันตรธานการเสื่อมจากสมณเพศหนึ่ง ธาตุอันตรธานัง คืออันตรธานแห่งธาตุหนึ่ง จึงเป็นอันตรธาน5ประการด้วยกัน สารนัตถิติยาปริยัติปมานัง พระปริยัติ คือพระไตรปิฎกทั้งสามคือ พระวินัยปิฎก และพระสุตตันตปิฎก และพระปรมัตถปิฎกนี้ เป็นประมาณแห่งการที่จะตั้งอยู่แห่งศาสนา แท้จริงบุคคลซึ่งประกอบไปด้วยปริปักกปรีชาปัญญาญาณ อย่างเห็นมรรคและผลและนิพพานได้ ก็อาศัยแก่ได้สดับฟังเล่าเรียนพระไตรปิฎก เหมือนอย่างพระมหาบุรุษบรมโพธิสัตว์เจ้าแห่งเรา ครั้งเมื่อกระทำ ทุกกรกิริยากิจอยู่นั้น ยังอภิญญาและสมาบัติให้บังเกิดในสำนัก แห่งอาลาระดาบส แล้วจึงถามปริกรรมะในห้องแห่งเนวสัญญานาสัญญายตนะ สมาบัติ อาลาระดาบส ไม่อาจบอกได้ พระองค์จึงเสด็จไปสู่สำนักแห่งอุทกดาบส อุทกดาบส จึงบอกซึ่งการปริกรรม ถวายแก่พระมหาบุรุษราชเจ้า ตัสวจนะ สมนันต ระเมวะ พระมหาบุรุษราชเจ้าก็ยังเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติปริกรรม ให้สำเร็จในระหว่างถ้อยคำของอุทกดาบสนั้น ยถา อันนี้มีอุปมาฉันใด มีอุปมายะเหมือนภิกษุ ผู้ปรีชาชาญ ได้สวนาการสดับซึ่งพระปริยัติแล้ว จึงยังปฏิบัติทั้งปวง และปฏิเวท ธรรมให้บริบูรณ์ได้ เอวะเมวะ ก็มีอุปมายะเหมือนดังนั้น ตัสมาการณา เพราะเหตุการณ์นั้น องค์สมเด็จ ผู้ทรงพระภาค จึงทรงตรัสว่า ปริยัติยา ทิตายะ ในเมื่อพระปริยัติคือพระไตรปิฎกยังดำรงอยู่ตราบใด ศาสนาก็ชื่อว่าดำรงอยู่ตราบนั้น เมื่อพระปริยัติเสื่อมถอยน้อย ผู้เล่าเรียนแล้วกาลใด พระศาสนาก็ชื่อว่าเสื่อมในกาลนั้น คัจฉันเตกาเล ในเมื่อกาลล่วงไป กุลียุคราชโน อันว่าสมเด็จบรมกษัตริย์ อันบังเกิดในกาลกุลียุคสมัย ก็ไม่ได้ตั้งอยู่ในทศพิธธรรมราชประเพณี หมู่อำมาตย์ราชเสนาบดี อาณาประชาชนชาวพระนครและชาวชนบท ก็มิได้ตั้งอยู่โดยธรรม เอเตสังธัมมมิกตายะ ครั้นเมื่อมนุษย์ทั้งหลาย มีสมเด็จบรมกษัตริย์เป็นต้น มิได้ตั้งอยู่ในธรรมะแล้ว สัมมาเทโวนะวัสสติ วัสวลาหกะ ก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาล พืชโภชนาธัญญาหาร ก็หายากมิได้บริบูรณ์ เตสุอสัมมะปจันนเตสุ กาลเมื่อข้าวกล้าไม่บริบูรณ์แล้ว ปัจจยทายกาพวกมนุษย์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ถวายจตุปัจจัยแก่สงฆ์ ก็ไม่อาจสามารถจะถวายจตุปัจจัยได้ ภิกขูจตูหิปัจจเยหิ กิละมันตา เมื่อภิกษุทั้งหลายขัดสนด้วยจตุปัจจัยแล้ว ก็ไม่อาจสงเคราะห์อันเตวาสิกให้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติได้ ขฉันเตกาเล ครั้นกาลล่วงไป พระปริยัติหาซึ่งผู้จะเล่าเรียนมิได้แล้ว ก็ตั้งแต่จะเสื่อมทรุดลงไป อัตวะเสนทาเรตัน พระภิกษุทั้งหลายไม่อาจทรงไว้ซึ่งอัตถรสได้ ก็จะทรงไว้ได้แต่บาลีสิ่งเดียว ขัดฉันเตกาเล กาลล่วงไป พระภิกษุก็ไม่อาจทรงไว้ซึ่งบาลีทั้งสิ้น ก็ทรุดเสื่อมลงทุกที ปะธมังอภิธรรมปิฎกัง เมื่อพระปิฎกทั้งสามจะเสื่อมนั้น พระอภิธรรมปิฎกเสื่อมก่อน เมื่อพระอภิธรรมจะเสื่อมนั้น เสื่อมลงมาแต่ยอด คือคัมภีร์พระมหาปัฏฐาน ตัสมิงปริหิเน เมื่อคัมภีร์พระมหาปัฏฐานเสื่อม คัมภีร์พระยมกกถาวัตถุ ปุคคลบัญญัติ ธาตุกถาวิภังค์ ธรรมสังคินี ก็เสื่อมตามกันไป ตัสมิงปริหิเน ครั้นเมื่อพระอภิธรรมปิฎกเสื่อมแล้ว พระปิฎกทั้งสองคือ สุตตันตปิฎก และพระวินัยปิฎก ยังตั้งอยู่ ศาสนา ก็ยังตั้งอยู่ สุตตันตปิฎกเกอันตรธานมาเน เมื่อพระสุตตันตปิฎกเสื่อมนั้น ก็เสื่อมแต่ยอดลงมาเหมือนปฐม อังคุตระนิกายโย คัมภีร์อังคุตระนิกายเสื่อมก่อน เสื่อมลงมาตั้งแต่ เอกาทสกะอังคุตระ จนตราบเท่าถึง เอกอักคุตระตถนันตรัง ลำดับนั้น มาคัมภีร์สังยุตตนิกายก็จึงเสื่อม เมื่อคัมภีร์สังยุตตนิกายจะเสื่อมนั้น เสื่อมลงมาตั้งแต่จักกะไปยะยาละสูตร ตถนันตรัง ในลำดับนั้น คัมภีร์ มัชฌิมนิกายจึงเสื่อม เมื่อคัมภีร์มัชฌิมนิกายจะเสื่อมนั้น เสื่อมลงมาตั้งแต่อินทรีย์ภาวนาสูตรจนกระทั่งถึงมลปริยายสูตร ตถนันตรัง ในลำดับนั้น คัมภีร์ทีฆนิกายจึงเสื่อม เมื่อคัมภีร์ทีฆนิกายจะเสื่อมนั้น เสื่อมลงมาตั้งแต่ทสุตสูตร จนถึงพรหมชาลสูตร เอวังทีฆนิกายปริหิเน ครั้นเมื่อคัมภีร์ทีฆนิกายเสื่อมแล้ว พระสุตตันตปิฎก ก็จัดได้ชื่อว่าเสื่อมกาล ครั้งนั้น พระภิกษุทั้งหลายก็ทรงไว้ ซึ่งชาดกพระวินัย ขฉันเตกาเล ครั้นกาลล่วงไป ภิกษุทั้งหลาย ก็ไม่อาจทรงไว้ซึ่งชาดก ชาดกก็เสื่อม เมื่อชาดกเสื่อมนั้น มหาเวสสันดรชาดก เสื่อมก่อน และก็เสื่อมลงมาจนกระทั่งถึงอปันนชาดกเป็นที่สุด ภายหลังมา พระภิกษุทั้งหลาย ก็ทรงไว้แต่พระวินัยปิฎกสิ่งเดียว ขัดฉันเตกาเล ครั้นกาละล่วงไป พระวินัยปิฎกก็จะเสื่อม เมื่อพระวินัยปิฎกจะเสื่อมนั้น ปฐมังปริวาโยปริหายติ คัมภีร์ปริวารนั้นจะเสื่อมก่อนกว่าคัมภีร์ทั้งปวง ครั้นคัมภีร์ปริวารเสื่อมแล้ว ขันธกะคือจุลวรรคมหาวรรคก็เสื่อม ภิกขุวิภังค์ ภิกขุณีวิภังค์ก็เสื่อม กาลครั้งนั้น ภิกษุทั้งหลายก็ทรงไว้ได้แต่อุโบสถขันธ์สิ่งเดียว เมื่อภิกษุทั้งหลายยังทรงพระอุโบสถขันธ์ไว้ ได้กาลใด พระปริยัติก็จัดได้ชื่อว่ายังไม่เสื่อมกาลนั้น การใดมนุษย์ทั้งหลาย จดจำไว้ได้ซึ่งคาถา ไม่มากมาดว่า4 บาทเท่านั้น พระปริยัติ ก็จัดได้ชื่อว่ายังไม่อันตรธาน ยถาสัตโทราชา สมเด็จบรมกษัตริย์ ทรงพระราชศรัทธา พระองค์ใส่ลงซึ่งทรัพย์1,000ในพระอบทอง ยังคนให้ยกขึ้นสู่หลังราชคชาธานช้างพระที่นั่ง แล้วให้เอากลองชัยเภรีไปตีป่าวทั่วขอบเขตขันธสีมาเมือง ว่าบุคคลผู้ใด รู้คาถามาตรว่า4 บาทแล้ว จงมาเอาทรัพย์1,000เมื่อราชบุรุษทั้งหลายนำเอากรองชัยไปเที่ยวตีป่าวท่วนถึง3 วาระแล้ว มิได้เห็นผู้ใดผู้หนึ่งซึ่งอวดอ้างว่ากล่าวว่าเรารู้คาถาประมาณ4 บาทแต่เท่านี้หาไม่ได้ ราชบุตรทั้งหลายก็นำทรัพย์กลับคืนเข้าสู่ราชคลังหลวงแล้วกาลใด ตถาปริยติอันตรหิตา นามะในกาลนั้น และพระปริยัติก็จัดได้ชื่อว่าอันตรธานสาบสูญสิ้นหาเศษบ่มิได้ รับประทานวิสัชนา มาในปริยัติอันตรธานกถาเป็นปฐมก็ยุติเพียงนี้ วาระนี้ จะได้รับประทานวิสัชนา ในปฏิบัติอันตรธานสืบไป มีกระแสเนื้อความในปฏิบัติอันตรธานนั้นว่า ตัดจันเตกาเล ในการเมื่อล่วงไป พระภิกษุทั้งหลาย ไม่อาจยังฌานและวิปัสสนาและมรรคผลให้อุบัติบังเกิดได้ ก็รักษาอยู่แต่ พระจตุปาริสุทธศีลสิ่งเดียว ครั้นนานไป พระภิกษุทั้งหลายก็เหนื่อยหน่ายในการที่จะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ และประกอบกิจกระทำเพียรด้วยดำริว่า เราทั้งหลายจะประกอบกิจสักเท่าใด สักเท่าใด ก็ไม่อาจสำเร็จมรรคผลได้ นัตถิทานังอริยธรรมปฏิเวโท การที่จะตรัสรู้มรรคผลในการนี้ไม่มีแล้ว พระภิกษุทั้งหลายก็คลายจากความเพียร มากไปด้วยความเกียจคร้านมิได้ตักเตือนซึ่งกันและกัน และมิได้ยังกันและกัน ให้ระลึก ซึ่งกองอาบัติที่ตนต้องและไม่ต้องตโตปัตฐานะ จำเดิมแต่ ภิกษุทั้งหลายก็ย่ำยีล่วงเกินซึ่งกองแห่งอาบัติเล็กน้อยคือ ทุกข กบัติ และทุพเพสิตาบัติ ขัจฉันเตกาเล ครั้นกาลล่วงไป พระภิกษุทั้งหลายมิได้อาลัยล่วงอาบัติอันใหญ่คืออาบัติปาจิตติยะ จุลลัจจัย ต่อนานไป ก็สำรวมรักษาไว้แต่คารุกาบัติ คือ สังฆาทิเศษและปาราชิกจตาริปาราชิก นิรัปปะ ขันตานัง เมื่อภิกษุทั้งหลายยังทรงไว้ซึ่งปาราชิกสิกขาบทยังมีอยู่ตราบใด ปฏิบัติก็จัดได้ชื่อว่ายังไม่อันตรธานในกาลนั้น การใด หาภิกษุซึ่งจะสำรวมรักษาปาราชิกสิกขาบทมิได้แล้วอันตรธานหิตานัง จัดได้ชื่อว่าปฏิบัติธรรมะอันตรธาน พระอรรถกถาจารย์แสดงในที่นี้ว่า แต่ได้โดยสังเขปเป็นใจความว่า บุคคลที่ได้สำเร็จแก่พระโสดาปัตติผลนั้น ถ้ายังมีอยู่ไม่มากมาดว่าแต่สักผู้เดียว ก็จักได้ชื่อว่า อธิกรรมธรรมะ ยังมิได้อันตรธานการใดหาพระโสดาบันณบุคคลมิได้ ก็ได้ชื่อว่า อธิกรรม ธรรม อันตรธานในการนั้น อธิคมศัพท์นี้บางที่พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า ปฏิเวท ก็ศัพท์ทั้งสองคือ อธิคมศัพท์และปฏิเวทศัพท์นี้ ต่างกันแต่พยัญชนะ และอัตถะคือเนื้อความนั้นอันเดียวกัน รับประทานวิสัชนาในปฏิเวทอันตรธานกถายุติเพียงนี้ วาระนี้ จะได้รับประทานวิสัชนา ในลิงคอันตรธานกถาสืบต่อไป มีกระแสความว่าคฉันเตกาเล ครั้นกาลล่วงไป พระภิกษุทั้งหลาย จะมีอากัป กิริยาอาการ รับบาตรและจีวรและคูเข้าเหยียดออกซึ่งอวัยวะ และจะดูในเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ก็ไม่เป็นที่นำมาซึ่งความเลื่อมใสแห่งปัจจัยทายก จะวางไว้ซึ่งบาตรเหนืออัคคพาหา แล้วและจะเที่ยวโคจรบิณฑบาต ไปมีอาการดุจดังว่านิคาร ณะอันวางไว้ซึ่งบาตร คือผลละแห่งน้ำเต้าเหนืออัคคพาหาแล้ว และเที่ยวภิกขาจารไปเหมือนกันกฉันเตกาเล พระภิกษุทั้งหลายจะหาบหิ้วห้อยบาตรด้วยแทรก แล้วจะเที่ยวภิกขาจาร ประพฤติอนาจารต่างๆ ผิดเพศภิกษุ ซึ่งพุทธชิโนรส อันรักษาพระจตุปาริสุทธศีล ถึงภิกษุทั้งหลายจะประพฤติอนาจารต่างๆอย่างนั้นก็ดี ก็ชื่อว่าเพศสมณะอันตรธานขฉันเตกาเล ครั้นกาลล่วงไป พระภิกษุทั้งหลายก็จะไม่สุผ้าย้อมผ้า ไม่มีสีวรรณะอันควรแก่สมณเพศพุทธบุตร จะกระทำผ้านั้นให้มีวรรณะอันซีดเศร้าหมองเหมือนสีกระดูกอุต เที่ยวอยู่ ครั้นนานไป พระภิกษุทั้งหลายจะมีความดำริว่า เราจะมาประโยชน์อันใดด้วยผ้าย้อมฝาด ดำริฉะนี้แล้วก็ปลดเปลื้องเครื่องสมณปริกขารคือไตรจีวรจากกาย จะผูกพันแต่ข้อหัตถ์บ้างที่คอบ้าง จะกระทำกสิกรรม และพาณิชกรรมเลี้ยงบุตรและภรรยา ตถาทักขินังเทตา เมื่อมนุษย์ทั้งหลายกอบด้วยศรัทธาจะถวายทักขิณาทานเฉพาะต่อสงฆ์ ให้แก่สมณะที่มี ผ้าย้อมฝาดอยู่ในข้อมือและคอนั้นอสังชายัง จะประกอบด้วยพลานิสงส์จะนับจะประมาณมิได้ประการหนึ่ง สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคประทานเทศนาแก่พระอานนท์ว่าภวิสังสันติ โชปนานันทะ ดูก่อนสำแดงอานนท์ไปในอนาคตกาล จะหาภิกษุซึ่งทรงไว้ซึ่งจีวรมิได้ จะมีก็แต่โคตรภูสงฆ์ มีผ้ากาสาวพัสพันอยู่กับข้อมือและคอ หาศีลาจารวัตรมิได้ ถ้าบุคคลประกอบด้วยศรัทธาปรารถนาจะทำกองการกุศลให้ได้ผลมาก ก็จงตั้งจิต อุทิศต่อสงฆ์แล้ว จงให้ซึ่งทักขิณาทานแก่คนทั้งหลายเหล่านั้น สังฆคะ ตังทักขินัง ดูก่อนสำแดงอานนท์ ตถาคตตรัสสรรเสริญว่าทานของผู้นั้นตั้งอยู่ในสงฆ์สังฆทานแท้เที่ยง ที่จะนำมาซึ่งผลานิสงส์เป็นอสงไขยอัปปมายะ สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคตรัสเทศนาแก่พระอานนท์ฉะนี้ นักปราชญ์ผู้มีปรีชาปัญญาญาณอย่างเห็นซึ่งความเกิดแห่งกุศล อันอาจอวดผลให้ไพบูลย์ด้วยประการดังนี้แล้ว จงตั้งจิตบริสุทธิ์ อย่าได้เป็นมุขโขโลก นะ เห็นแก่หน้าบุคคล ทานนั้น ก็จะนำซึ่งผลละเป็นอสงไขยเป็นอัปปมายะขฉันเตกาเล ครั้นกาลเมื่อตน ไปกระทำการงานอยู่ในอรัญราวป่า ก็จะมีความดำริว่า เราจะประโยชน์อันใดด้วยผ้ากาสาวพัสอันผูกพันกับมือและคอติดชนี้แล้ว ก็จะพากันนำผ้ากาสาวพัสทิ้งไว้ในอรัญญลุกขประเทศ เอตัสมิงกาเลลิงคะอันตรหิตังนามะ ในกาลนั้น สมณเพศก็จัดได้ว่าชื่อว่า เสื่อมสูญสิ้นหาเศษมิได้ รับประทานวิสัชนามา ในลิงคะอันตรธานกถายุติเพียงนี้ วาระนี้จะได้วิสัชนาในธาตุอันตรธานสืบไป มีกระแสความว่า ธาตุอันตรธานนั้น ได้แก่ พระบรมธาตุนิพพาน ตีนินิพ พานานิพพานัง นั้นมีสามกิเลสปรินิพพานหนึ่งขันธปรินิพพานหนึ่งธาตุปรินิพพานหนึ่ง กิเลสปรินิพพานเป็นปฐมนั้นได้แก่การเมื่อพระองค์ทรงเสด็จสถิตเหนือสถานใต้โพธิพฤกษมณฑล ขจัดเสียซึ่ง พระยาวัสวดีมารา ธิราชกับทั้งมารเสนา ให้ประชัยพ่ายแพ้แต่อำนาจพระ สมตึงสมหาปุริสโยธาบารมี แล้วและได้ตรัสแก่พระปรม พิเศษ สมโพธิญาณ ทรงประหารเสียซึ่ง อาสัพพสัพกิเลส เป็นสมุทเฉทประหารอย่างนี้ และจัดได้ชื่อว่ากิเลสปรินิพพานะเป็นปฐม และขันธปรินิพพานคำลบสองนั้น คือ พระพุทธองค์เสด็จดับขันธ์ เข้าสู่อมตะมหานิพพาน เหนือมนคนละอาจณแทบระหว่างนางรังทั้งคู่ ในสารวัน โนทยานใกล้เมืองกุสินารายราชธานี ในวัน บรรณรสีสาขมาศ สุกขะ ปักเวลา ปัจจุสสมัย พระอาทิตย์ยังไม่ทันจะอุทัยแทบยอดยุคุนทระ อาการที่พระองค์เสด็จนิพพานครั้งนั้นชื่อว่า ขันธปรินิพพานเป็นคำรบสอง ในธาตุปรินิพพานเป็นคำรบสามนั้น ได้แก่พระบรมจักรตุธาจักร นิพพานในอนาคต กัตถัง มีคำปุจฉาว่า ธาตุปรินิพพานจะมีในอนาคตกาลนั้นเป็นดังลือ วิสัชนาว่า พระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระโลกนาถ อันประดิษฐานอยู่ในที่ต่างๆนั้น สักการังอาลัพพมาโน เมื่อมิได้เครื่องสัพพปูชนียภัณฑ์แล้ว พระบรมธาตุทั้งปวง ก็เสด็จไปสู่ที่อันประกอบด้วยเครื่องสักการะบูชา ถ้ามีบุคคลอยู่ในประเทศใดแล้ว ก็เสด็จไปสู่ประเทศที่นั้น ด้วยกำลัง อธิษฐาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาค ขฉันเตกาเล ครั้นกาลล่วงไป ที่ทั้งหลายทั้งปวงปราศจากเครื่องสักการะบูชาแล้ว พระบรมธาตุ ก็จะมาสโมสรสันนิบาตกัน เข้าแล้วก็จะเสด็จไปสู่พระมหาเจดีย์อันใหญ่ในลังกาทวีป ครั้นออกจากลังกาทวีปมหาเจดีย์ แล้วก็จะเสด็จไปสู่ ราชายตนะเจดีย์นาคทวีป แล้วก็จะเสด็จไปสู่โพธิบัลลังก์ พระบรมธาตุทั้งหลายในนาคพิภพก็ดีในเทวโลกก็ดี ก็เสด็จไปสู่พระมหาโพธิบัลลังก์สิ้น เอวังสัพพาธาตุโย พระบรมธาตุครั้นประชุมพร้อมกันด้วยประการดังนี้แล้ว พุทธรูปกัตตวากระทำอาการเป็นพระพุทธรูปปรากฏ เหมือนดังองค์สมเด็จพระศรีสุคต อันเสด็จประดิษฐานเหนือรัตนบัลลังก์ใต้ควงไม้พระมหาโพธิ์ ประกอบด้วยสมติงสะมหาปุริสลักษณะและอสีตยานุพยัญชนะ ทรงพระรัศมี มีสีสันพันโอภาส ผ่องพ้นออกไปไกลได้ข้างละวาเป็นกำหนด จะกระทำพระปาฏิหาริย์ มีอาการดุจดังพระยมกปาฏิหาริย์ ครั้งเมื่อทรมานเดรัจฉีนิครัน ในภายใต้ต้นไม้คันธามพฤกษ์ เปล่งออกซึ่งช่อ ฉัพพพิทพันนรัศมี มีพันนะ6ประการ มนุษย์สภูตสัตโต เมื่อพระบรมธาตุประชุมครั้งนั้น มนุษย์ทั้งหลาย จะได้เห็นหามิได้ ทสะสหัสสัจจกวาละเทวตา ฝ่ายฝูงอมรเทพยดาทั้งหลายในหมื่นจักรวาล จะพากันสโมสรสันนิบาตประชุมพร้อมกัน ปริเทวนะ กันแสงโศกโศกาดูลปูนทเวศ เหมือนครั้งองค์สมเด็จพระโลกเชษฐ์เสด็จดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพาน ด้วยถ้อยคำว่า อัจฉทะสัพพโถปรินิพพายติ องค์พระทศพลสัมมาสัมพุทธเสด็จดับขันธ์ เข้าสู่พระอมตะมหานิพพานเสียในวันนี้แล้ว อัจฉสาสนังโล สักติ พระพุทธศาสนาเสื่อมทรุดลงในวันนี้แล้ว อิทังปัจฉิมทัสสนัง ครั้งนี้เป็นปัจฉิมที่สุด การที่จะได้เห็นไปในเบื้องหน้าไม่มีแล้ว ตั้งแต่นี้ไป โลก ก็จะมัวมน อันธการกอบด้วยกองมืด เทพพยดาทั้งหลายอันเศษเว้นไว้แต่เทพพยดาอันเป็นขีณาสวะมีอาสบ ไกสยะไกลจากสันดาน เทพยดาอันเศษนั้น ไม่อาจดำรงประดิษฐานอยู่ได้ด้วยความโศก อัตถาตุ สริระโต ในลำดับนั้น เตโชธาตุก็ตั้งขึ้นแต่พระสรีรธาตุ เผาผลาญสังหารให้ย่อยยับ ถึงซึ่งภาวะหา ปัญญัติมิได้ ธาตุสรีระโตสมุตทิตา เปลวไฟที่ตั้งขึ้นแต่พระบรมธาตุนั้น พุ่ง พ้นขนไปถึงเพียงพรหมโลก เอวัมมหันตังอานุภาวังทัสเสตวา พระบรมธาตุแสดงซึ่งเตโชพละอานุภาพ ด้วยประการดังนี้แล้ว ก็แสดงนิพพาน ตถาสันนิปติตะเทวสังฆา ฝ่ายฝูงอมรเทพพยดาทั้งหลาย บรรดาที่มาสันนิบาตพร้อมกันที่พระบรมธาตุสการังกริตวา พากันกระทำสักการะบูชา ด้วยเทวปูชนียภัณฑ์สรรพสุคนทะเครื่องสำอางอบ กับทั้งเครื่องดุริยางค์ดนตรี พิณพาทย์กระทำครั้งนั้น ก็มีการเหมือนเมื่อครั้งองค์สมเด็จพระผู้มี พระภาค อันเสด็จดับขันธ์เข้าสู่พระอมตะมหานิพพาน ติชตุงปทักขินังกัตตวา ครั้นแล้ว กระทำประทักษิณสิ้นตติยวาระ เวียนขวาสิ้นสามรอบ โดยคำรบแล้ว สักกัน ฐานเมวะ คัจฉันติ ก็พากันกลับยังนิเวศสนฐานที่อยู่วิมานตน ปัญจอันตรธานกถา ปริจเฉท ที่ 29